เกิดปัญหา นะคะก็อันที่หนึ่งก็อย่าง ทางเลือกอะขณะมีชีวิตอยู่ ก็มีการแบ่ง
อืม
แบ่งให้ ทายาทไป นะคะอาจจะแบ่งไม่ใช่ให้ไปหมดนะเพราะมันเคยแบ่งให้ไปหมด
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่เลี้ยงดูเลย
อืม
พอได้เงินไปแล้วไม่เคยกลับมาดูพ่อแม่เลยก็มีอย่างนี้มีเยอะด้วย
อืม
นะคะก็คือแบ่งไปให้แล้วสำหรับตัวเองส่วนหนึ่ง นะ คือแบ่งก่อน
ค่ะ
แบ่งก่อน แล้วก็สองให้แบ่ง แบ่งโดยมีเงื่อนไข
อืม
ก็คือจดสิทธิเก็บกิน
ค่ะ
ในกรณีที่เป็นอสังหา
อืม
เช่นบ้านที่ดินอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
นะฮะหรือสิทธิการเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เกี่ยวกับพวกนี้มันควรจะจดสิทธิเก็บกินอันนี้คือก่อน นะ ทีนี้ถ้าหากว่าก่อนไม่ได้แบ่งก็ควรจะทำพินัยกรรมนะฮะพินัยกรรมน่ะก็ควรจะทำให้ ชัดเจนว่าต้องการแบ่ง ทรัพย์สินส่วนใดบ้างให้แก่บุตรคนไหนเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ ก็ควรเขียนให้ชัดเจนนะคะแล้วการทำพินัยกรรมนี้ถ้าจะให้ดีก็ควรไปทำที่อำเภอที่เขตนะคะ มีมีให้เจ้าหน้าที่เขต เป็นคนช่วยทำนะคะเขาเรียกว่าพินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมืองนะคะแล้วก็ เพราะว่าที่นั่นน่ะเขาก็มีก่อนจะทำอ่ะเพื่อกันไม่ให้เกิดปัญหาเขาก็จะเรียกเอา ใบตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ชื่อของทายาทแต่ละคนเนี่ยที่จะเป็นผู้รับพินัยกรรมเนี่ย เอกสารก็จะไปอยู่ที่อำเภอหมดแหละ นะคะแล้วก็วัต วัตถุการแจ้งจำนงในการทำพินัยกรรม สัดส่วนการแบ่งทรัพย์สินต่างๆก็ควรจะเขียนไว้ให้ชัดเจนและเรียบร้อยนะคะแต่กรณีถ้าไม่ไปทำที่อำเภอขี้เกียจทำเขียนด้วยตัวเองด้วยด้วยลายมือตัวเองนะทั้งฉบับนะทุกทุกเรื่องเลยเขียนให้หมดพร้อมกับถ่ายรูปไว้แล้วก็ เขียนจำนวน ทรัพย์สินน่ะเช่นมีโฉนดก็เอาโฉนดมาถ่ายแล้วก็อาจจะเขียนไว้เลยก็ได้นะว่าแปลงนี้ของนางสาวเอ แปลงนี้ของนายนายบี แปลงนี้เป็นของนายซีเขียนเอาโฉนดมาเย็บเป็นปึ้งปึ้งปึ้งถ้ามีเยอะอ่ะ จะเป็นของใคร อันนี้ด้านทรัพย์สินแต่ถ้าหากว่ามีหุ้นส่วน เป็นหุ้นส่วนทั้งหลายก็ควรจะเขียนไว้เวลาเนี่ยจะให้ใครเป็น
อืม
จะแบ่งหุ้นส่วนอย่างไรยังไง
อืม
นะก็ต้องเขียนไว้ให้เข้ามามีชื่อในหุ้นส่วนบริษัทนี้ อย่างเงี้ยมันก็ต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็กรณีที่ว่า เอ่อ พินัยกรรมก็ไม่ได้ทำ นะคะแล้ว จริงๆแล้วอยากจะให้ทำตอนที่มีสติสัมปชัญญะดีอ่ะแล้วก็มีการคุยมีการคุยระหว่าง คุยให้ลูกๆอ่ะเอามาคุยกันว่าเออเนี่ยพ่อจะให้แปลงนี้แม่จะให้แปลงนี้แปลงอะไรแล้วก็มีทั้งเหตุและผลให้ให้เขารับรู้บางคนลูกบางคนอ่ะขีดความสามารถมันสูงมันเก่งใช่ไหมก็อาจจะได้ที่มันมันมันแต่ก็เคยทะเลาะกันนะ เคสเนี่ย ที่ลูกอ่ะเรียนปริญญาเอกเรียนเยอะเอาที่เขาไปในสุดซอย พี่คนนี้เป็นช่างอืม อ่าเป็นช่าง เรียนไม่สูงให้ที่ด้านหน้าอย่างเงี้ยที่มันแบ่งออกเป็นล็อกแล้วมันเนื้อที่มันจำกัดไงมันก็จะไปที่มันยาวไงคล้ายเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย เป็นคนที่สองอยู่อยู่อยู่ตรงส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมาเรียกกันคุยทำความเข้าใจให้ให้ให้พี่น้องอะทำความเข้าใจกันก่อนบางทีถ้าเกิดพ่อแม่มาให้ที่แปลงหนึ่งคนที่หนึ่งเนี่ยนะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้เรียนหนังสือสูงให้ที่ดีหน่อยเพราะว่าเพื่อจะให้มีฐานะเท่าเทียมกับพวกน้องๆอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าไม่ได้ชี้แจงไม่บอกเนี่ยไม่มองหน้ากันเลย
อืมค่ะ
อืมไม่มองหน้ากันเลยอันนี้คือเป็นข้อสังเกตอันหนึ่ง
อืม
ในการทำพินัยกรรม อ่าพินัยกรรมเนี่ยเราก็ยินดีจะให้คำแนะนำแล้วบางคนก็เคยมาทำแล้วแล้วก็มาฝากไว้กับเราก็มีก็ป่านนี้ยังไม่ไม่มาเอาก็มี นะถ้าเจ้ามรดกตายเนี่ย มันมันมันก็ต้อง อ่าเวลาทำอ่ะทำไว้ที่สมาคมฉบับหนึ่งเก็บไว้ที่เจ้ามรดกด้วย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนเจ้ามรดกเนี่ยไม่ใช่ มันก็ควรจะบอกพวกญาติญาติหรือบอกลูกๆไว้ว่ามีพินัยกรรมนะ พ่อกับแม่ทำพินัยกรรมเรียบร้อยแล้วถ้าเสียชีวิตไปนะที่สมาคมบัณฑิตสตรีไปรับได้เลยแล้วเอามาเปิดแล้วของพ่อก็อยู่ในตู้นั้นฉบับหนึ่งสามารถเปิดได้เลยแล้วเอามายันกันได้แล้วเรามีพยานอะไรอย่างเงี้ย ของบัณฑิตสตรีก็ยินดีช่วยแล้วก็หากว่าคนไหนที่ ทำพินัยกรรมไปแล้วแล้วเมื่อเปิดออกมาแล้วลูกหลานไม่ยอมรับมีปัญหาของเราก็มีทนายให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยดำเนินคดีทางศาลให้เพราะว่าบัณฑิตสตรีทางกฎหมายนี่เป็นองค์กร สตรีที่ช่วยเหลือด้านกฎหมายช่วยฟรี นะคะ แล้วก็ เผยแพร่กฎหมายสู่ประชาชนนะคะตรงนี้แล้วก็ นอกจากนั้นเราก็ทำงานด้านวิชาการผลักดันแก้ไขกฎหมายต่างๆที่ไม่เป็นธรรม ทั้ง ทั้งด้านสังคมและก็เกี่ยวข้องกับเด็กสตรีผู้หญิง เด็กสตรีนะคะ เราก็ยินยินดี ใครที่จะมีอะไรให้ช่วยเหลือถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมทางสมาคมก็ ยินดีช่วยเหลือนะคะ ก็เบอร์โทรเลยนะ สองสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สองนะ สองสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสามเจ็ด แล้วก็สองสี่สามห้าสองหนึ่งห้าเบอร์โทร นะคะ